เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะ Vios สีเทาแลมโบมุกม่วงด้วยเหลือบม่วงสวยงามมากๆครับ กับราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ปี ศูนย์หก นะครับ ปี ศูนย์หก เป็นโฉมไฟหยักครับ minor change แล้ว สีสันภายนอกสวยเต็มร้อยครับ จัดตรงมาหล่อๆด้วยแม็กขาว เครื่องเสียงมีฟัง ไม่มีเหงาครับ สีสวยรอบคันเลยครับ เงาเหลือบม่วงครับ สวยงามมากๆ ขายถูกๆนะครับ หลังคาก็ไม่ผุ เบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีดิฟฟี่ให้ด้วย ห้องโดยสารสวยสมบูรณ์ คุ้มๆเลยครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆถูกๆ คันนี้อยู่บ้านบึงครับชลบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ไปรับลูกเขาเหรอ
บาย